โทรสั่งเลยเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
บุญมาพันดวงค้นหาก่อน
มาแล้ว
ฮ้อนก็ฮ้อนเมื่อยก็เมื่อยคำถิ่มซื่อๆบ่ได้น้ำได้เนื้ออีหยัง ท่าโดนบ่สู
โอ้ยท่าโดนแล้วจ้าพ่อหมอมาแต่ไสนี่
มาแต่บ้านหลังนั้นละ
บ้านผู้ใด
บ้านยายจงกับครูอุ้ม ผู้หนึ่งก็ยากนำหาเนื้อคู่ ผู้หนึ่งก็ยากนำผัว
ครูอุ้มอยากเฮ็ดหยัง
ยากนำผัวก็เลยบอกให้ป๋าซะ
ยายจงเด้ซั่น
หาเนื้อคู่
บู๊ย
นางโซยังกันอยู่ล่ะนี่
โอ้นี่โซสินค้าบุญมาพันดวงเลอฟ้ากับสบู่สมุนไพรเหยื่อไผ่ชิงหลิง มันเบิดนี่ซุมหนูกำลังสิสั่ง
โทรสั่งแล้วติล่ะ
กำลังว่าสิโทรนี่ล่ะ 0856471234 พ่อหมอผัดมาก่อน
มื้อนี้สิเอาจังใดล่ะมื้อนี้
อยากได้ผัวไหมจ้า
เอ้า ยังบ่ได้อยู่ติ
บ่ยังบ่ได้อยู่ จังว่าโทรเอิ้นพ่อหมอมาเบิ่งให้นี่ล่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้เบิ่งไผให้
จ้า
เบิ่งผู้บ่าวไว้จักคนล่ะ
โอ้ย ก็เบิ่งไว้ก็ผู้ดีๆผู้จบผู้เจือผู้ละเนาะ
ข่อยคือได้ยินเจ้าว่าอยากได้คนหล่อ คนรวย
เออ
สายเปย์เป็นจังซั่น
แม่นจำปี
เดี๋ยวสิเบิ่งให้ บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
เอา
ฟ้าวฟ้าวฟ้าว
สูตรใดน้อบัดนี้
เบิ่งรถเบิ่งรถ บักดำดำ หัวหยิกหยิกแขวเยินๆนี่บ่แม่นเด้อ บักอันนี้ ล้างผลาญ สวย บักจ้อยๆดำๆสูงๆนี่ก็บ่แม่น ขี้คร้าน บักหล่อๆขาวๆสูงๆนี่ก็บ่แม่นอีก หมอนี่บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่สนใจครอบครัวดอก ถ้าคบอยู่ก็เลิกโลดหมอนี่ หมอนี่แฮงคักนี่ โก้ซื่อๆ ทำท่าสิรวยนี่ หมอนี่เด้มันได้พาทุกข์พายากนี่ บักจ้อยบักอ้วนบักนี่นี่ผู้ใดก็บ่ดีหมดละนี่ พาทุกข์พายาก ต้องเอาคนดีๆคือจังเฮานี่แหม เปลี่ยน ทรงผมเปลี่ยน เสื้อผ้าเปลี่ยน รถเปลี่ยน เปลี่ยนฮอดสีบ้าน
โอ้ย สิได้เปลี่ยนอีหลีหั่นล่ะจำปี
เปลี่ยน เปลี่ยนโลด
เปลี่ยนเลยเนาะเอื้อย
เออ เปลี่ยนหมอดูนี่
ว้าย
ให้แต่ไฟแนนซ์ยึดสำนักหั่นเนาะ เว้ย จะเป็นบ่คิว
เอ้ย ออกบ้าน
จ้า
เบิ่งดวงเจ้าของ
บุญมาพันดวงมาจ้า สั่งเลอฟ้ากับสบู่สมุนไพรเยื่อไผ่ชิงหลิงนะจ้า เลอฟ้า เข้าใจเราเข้าใจผู้หญิง สั่งเลยโทร 0856471234 ความลับที่ไม่ลับสำหรับคุณผู้หญิง